ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะหลังจากที่ห่างหาย ไปนานนะครับเนาะเพราะว่าติดภารกิจในไร่ในนาเฮานี่แหละในสวนเฮานี่แหละครับ มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมาถ่ายพี่น้องได้เห็นว่าโคกหนองนาสวนแรกนาขวัญเฮา ตอนนี้ เดือนมิถุนายนนะครับวันที่20 21นะครับผม ฝนขาดช่วงไป นานนะครับเนาะเกือบสิพ่อ2 อาทิตย์แล้ว อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วฝนขาดช่วงไปนะครับ แต่ว่า ในสวนของเฮาในพื้นที่ หน้าสวนแรกนาขวัญของเฮายังมีน้ำนะครับยังมีน้ำ พอนะครับน้ำเต็มไร่เต็มนานะครับเนาะ ก็เนื่องมาจากว่าเฮามีแหล่งน้ำนะครับเป็นของตัวเอง นะครับ มีแหล่งน้ำกักเก็บน้ำเป็นหนอง ใหญ่2 ลูกนะครับเนาะเป็นหนองบนหนองล่างนะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำใต้ดินนะครับ ใส่เสมอสูบขึ้นมาพักไว้ในหนองนะครับปล่อยลงมาหาหน้า นะครับปีนี้นะครับ สวนแรกนาขวัญเฮาสีเฮ็ดนาแบบ อินทรีย์นะครับบ่ไถ บ่คราด นะครับตอนนี้กระดำเสร็จสิ้นเรียบร้อยอันนี้เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับเนาะเป็นนาของ น้องทรายนะครับเนาะ ผมก็ได้มาเฮ็ดนาของน้องทรายนะครับปีนี้ก็ใส่น้ำจากแหล่งน้ำของเฮานะครับใกล้ๆกันนะครับที่ล้อมด่างสีฟ้าๆนะครับเป็น พื้นที่ของสวนแรกนาขวัญนะครับเนาะพื้นที่นี้ก็คือ เป็นพื้นที่นาข้างๆกันของน้องทรายนะครับเนาะก็ได้อาศัยน้ำจาก สวน โคกหนองนาสวนแรกนาขวัญของเฮานะครับมาใส่สำหรับ ตกกล้าและก็สิใส่ดำนานะครับ ในส่วนนี้นะครับพี่น้องสังเกตเบื้องน้ำนะครับเนาะ อันนี้น้ำจากโคกหนองนาของเฮานะครับเนาะ ให้บนกระดำหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับในตะกร้ากระน้ำเต็ม นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำมาจากไสนะครับแหล่งน้ำมาจากไสเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับนะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง ทุ่งนา ข้างๆกันนะครับข้างๆกันอีกแปลงหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ มีสภาพเป็นยังไงนะครับให้หน้าปกติ ที่บ่มีโคกหนองนานะครับอันนี้เป็นว่าหน้าวานนะครับพี่น้องครับอันนี้ว่านเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้เห็น นะดินแห้งเริ่มแตกแล้วนะครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะครับพี่น้องฝนทิ้งช่วง ไปนาน นี่นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ถัดออกไปนู่นเนี่ย ก็คือกันนะครับ น้ำแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฝนทิ้งช่วง นี่นะครับแต่ว่า ในโซนโคกหนองนาของเฮา ยังมีน้ำเต็มนะครับ น้ำพอเพียงที่ใส่สำหรับ นานะครับช่วงเดือนมิถุนาเดือนนี้ที่ฝนขาดช่วงไปของเฮายังมีน้ำเพียงพอนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแหล่งน้ำ เนี่ยที่ใส่สูบขึ้นมานี่ ครับพี่น้องนี่ก็คือเป็นโซน ตะกร้านะครับ ที่โตกา กาก็เขียวงามแล้วนะครับเขียวงามแล้ว ลกไปดำแล้วเห็นเป็นกาที่เหลือก็ เพื่อแพ้แบ่งนะครับ แบ่งให้พี่สาว ไปดำ แต่ว่าหน้าเพิ่นยังบ่ทันมีน้ำครับรอฝนอยู่เบิ่งอีกสักพักหนึ่ง ว่าฝนสิมาบ่ อันนี้นะครับ นี่นะครับเป็น น้ำแหล่งน้ำที่เฮาสูบขึ้นมาใส่นา นี่ ตอนนี้ครับ ตอนนี้แดดมันเบานะครับ แดดมัน มีเมฆบดบัง มันก็เลย บ่มีน้ำไหล นะครับ นี่ ไหลลงนี่ครับ นี่นะครับค้างน้ำใส่ลอกกาเขาไรเบอรี่ครับไรเบอรี่นี่ครับมุมนี้ เสียมาลงให้นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ระยะทางนะครับ50 เมตรนะครับ จากปั๊มขึ้นมา นี่นะครับพี่น้องทั้งหมดนะครับ เขาที่ดำไปแล้วนะครับแล้วก็ นี่น้ำบริเวณนี้ที่มีเห็นน้ำอยู่นี่น้ำมาจาก โคกหนองนาสวนแหลกนาขวัญเฮาทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ ของสวนแหลกนาขวัญเอง3 ไร่นะครับแต่อีกพื้นที่ข้างๆนี้5 ไร่นะครับรวมกันแล้ว8 ไร่นะครับน้ำเพียงพอนะครับ น้ำเพียงพอ นี่นะครับ ดำเป็นที่เรียบร้อยครับ ดำเรียบร้อย นี่นะครับ แรงพลังงานที่ใส่สูบน้ำขึ้นไปใส่สวน ใส่นานะครับ อันนี้เป็นแผง โพลีนะครับ340 วัตต์ 340 วัตต์ 24 โวลต์ครับ ลากสายลงไป นั่นนะครับ แรงน้ำของเรา อันนี้เป็นหนองลูกล่างครับผม หนองใหญ่ลูกล่างครับสำหรับกักเก็บน้ำที่มันไหลออกมาจากที่มันไหลลงมาจากด้านบนนะครับ ที่ปล่อยลงมาจากด้านบนหากระสูบน้ำนี่แหละครับพี่น้องสูบน้ำวนขึ้นไปเพื่อใส่ในไร่ในนาในสวนของเรานะครับ อันนี้เป็น หนองสำหรับรับน้ำ ถ่ายสวน ถ่ายนานะครับ ถ่ายสวนสำหรับ เก็บน้ำแล้วก็สูบวนขึ้นไปด้วยนี่นะครับด้วยโซลาร์เซลล์ นะครับด้วยแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละครับ นี่ด้วยปั๊มโซลาร์เซลล์ สูบวนขึ้นไป นี่ ตอนนี้แดดมันบดครับผม นี่ครับ แดดบ่มีครับ แดดบ่มี ปั๊มก็เลยยังบ่ทันได้ทำงาน แต่ว่าสายน้ำยังตึงอยู่นะครับ สายน้ำที่เห็นอยู่สองเส้นนี่ก็คือเส้นนี้50เมตรนะครับ เส้นนี้50เมตร เส้นนี้100เมตรนะครับ100เมตรนี่จะถึงหนองลูกบนพอดีครับ ถึงใต้หนองลูกบนยังบ่ทันขึ้นหนองนะครับ ถ้าต่อกันก็ขึ้นไปกลางหนองพอดีนะครับ สามารถสูบน้ำวนขึ้นไปหนองบนได้นะครับ ตอนนี้ผมใส่สายสั้นนะครับ หาระยะทาง50เมตร เพื่อดึงน้ำขึ้นมาใส่ขังไว้จุดที่เป็นไฮ่นาที่สิดำข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ เป็นพื้นที่นาของน้องชาย ในส่วนพื้นที่นาของสวนแหลกนาขวัญเองเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าเฮ็ดนาบ่ต้องไถบ่ต้องคราดนะครับ ใส่ปลาเป็นพนักงานให้ปุ๋ยนะครับ เลี้ยงปลาในนาข้าวครับ ลักษณะของเลี้ยงปลาในนาข้าวเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ อยู่ข้างๆนี้ครับ นี่ครับนี่ตอนนี้ดำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ต้นมะฮุ่งต้นกล้วยก็ยังบ่ทันใหญ่นะครับ ยังบ่ทันได้เจริญเติบโตครับปานใดนี่ครับ พื้นที่ของสวนแหลกนาขวัญของเฮานะครับ ทั้งหมดก็3ไร่นะครับ อันนี้เป็นไฮ่นาไฮ่นาดำนาแล้วเสร็จสิ้นแล้ว3มื้อ3มื้อนะครับ3มื้อแล้ว หน้าแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมดำโดยการที่ลดน้ำลงนะครับบ่ได้ไถบ่ได้คราดนะครับ เพราะว่าปกติเขาสิขังน้ำขึ้นท่วมตลอดนะครับ ถ้าเห็นคลิปก่อนหน้านี้สิเห็นแปลงนี้เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆหนองนะครับคล้ายๆสระเลี้ยงปลาแต่ว่าบ่แม่นนะครับ เป็นไฮ่นานะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ถัดลงมานี่ มีอยู่สองไฮ่นะครับ พี่น้องครับมีอยู่สองแปลงครับ นี่กระดำเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมกันนะครับ นี่ดำโดยที่บ่ต้องไถบ่ต้องคราดคือกันครับ เดี๋ยวรอข้าวติดสักนาทีอีกสัก2-3วัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมสิขังน้ำขึ้นใส่ให้เขาตั้งตัวก่อนครับ เพราะว่าโซนนี้มันมีหอยเชอรี่ค่อนข้างหลายอยู่ในหนองนะครับ น้ำที่ลดลงแล้วไปใส่นะครับผมปล่อยลงไปหนองลุ่มพุ่นครับ เหลือน้ำไว้แค่พอให้ปลาที่ปล่อยในนาได้อาศัยอยู่นี่ครับ ลักษณะนี้นี่นะครับ นี่ตรงนี้ลึกประมาณเมตรหนึ่งครับ นี่เมตรหนึ่งเมตรกว่าๆน้ำเพียงอยู่ประมาณ ราวนมครับ บางจุดกับเพียงเอวครับนี่ น่าจะลึกอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง ทั้งสองไฮ่นะครับทั้งสองแปลงเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ นี่ลดน้ำลงให้มาอยู่ในคลองตรงนี้นะครับ คลองตัวนี้เพื่อ ให้ปลายังอยู่ได้นะครับ เป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับที่ผมปล่อยไว้นี่ นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ปลากระสีอยู่ในส่วนนี้ครับ เดี๋ยวพ่อเขาตั้งตัวได้ นะเขาแข็งแรงผมสิ ขังน้ำใส่ขึ้นมานี่ แล้วก็ปล่อยปลาลงในหน้าเขา นะครับใส่ปลาเป็นพนักงานให้ปุ๋ยสำหรับหน้าสองแปลงนี้นะครับผม เป็นหน้าของพื้นที่ของสวนแรกหน้าขวัญเองนะครับเห็นหน้าโดยบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ ขั้นตอนการดำกับบ่ไถบ่ขาดนะครับ ดำเลย บ่แข็งนะครับผมพี่น้อง ลมเกินไปซะโดยซ้ำนะครับเป็นลักษณะของ คล้ายๆกับหนองน้ำนะครับพี่น้องครับพอลดน้ำลงมันก็จะมีลักษณะเป็นขี้โคลนนะครับ ขี้ตมนะครับนี่แหละครับ ทำนาโดยไม่คราดไม่ไถนะครับดำได้เลย นี่ ลักษณะของการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับลดน้ำลงมานี่นะครับผมจะเป็นคลองไว้บริเวณนี้นะครับเพื่อกักเก็บน้ำแล้วก็ เอาปลาลงมาไว้ในโซนนี้เพราะน้ำลดลงมาโซนนี้ปลามันจะลงมากองอยู่นี่เบิดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพอเขาเปิดน้ำขังน้ำเขาใส่หน้าปลามันก็สิทำหน้าที่ของมันครับไปหากินในนาข้าวครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยโดยการ ขับถ่ายนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวปีนี้ปีแรกนะครับผมพี่น้องครับติดตามผลงานนะครับต่อไปว่าจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับตอนนี้เขาในประมาณ 3-4 มื้อนะครับเขากำลังเริ่มตั้งตัวอะไรเดี๋ยว อีกสักระยะหนึ่งผมก็จะขังน้ำขึ้นใส่นะครับโดยการที่ปล่อยน้ำมาจากหนองลูกบนนะครับมาขังน้ำบริเวณนี้เพื่อให้ปลาหากินแล้วเขาได้รับน้ำได้เต็มที่นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับพี่น้องครับน้ำเขาพอน้ำเขาเพียงพอนะครับทัดออกไปนั่นทัดขึ้นไปนั่นก็เป็นคอกเป็ดนะครับเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะสำหรับการทำนาแบบไม่ไถไม่คราดนะครับไม่ใส่ปุ๋ยของสวนแหวกหน้าขวัญพิกัดนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอสิรินธร ตำบลคันไร่นะครับผม เพิ่งเริ่มเฮ็ดนะครับเพิ่งเริ่มเฮ็ดปีแรกปีนี้แหละครับผม ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ